ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะพาไปดูกิจกรรมรับกรอบปีใหม่นะครับ ไปที่กิจกรรมนะครับ แล้วก็ไปที่การแสดงดอกไม้ไฟปีใหม่นะครับ ในกิจกรรมนะครับเขาก็จะมีแจกเป็นกรอบนะครับ เป็นกรอบรูปประจำปี 2023 นะฮะ นะครับ เพียงแค่เราจุดพลุนะครับ ให้ครบตามจำนวนครั้งนะครับ ส่วนพลุเนี่ยก็จะมีที่จุดนะครับ สถานที่ก็มีรีวิกนะครับ แล้วก็อีรังเกลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่รีวิกก่อนนะครับ ว่ามีตรงไหนบ้าง ในรีวิกนะครับผมเนี่ยครับ ก็จะมี 3 จุดนะครับ เป็นจุดส้มๆเล็กๆนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ จุดอย่างนี้นะครับ ที่ mark เขียวนะครับ ในจุดอย่างเงี้ยก็จะมีนะครับผม เดี๋ยวโดดลงไปดูเลยนะครับ นี่นะครับ ให้เรามาที่ตรงแท่นเนี่ยนะฮะ แล้วก็กดคำว่าจุดไฟนะฮะ ภารกิจก็จะสำเร็จทันทีนะครับ 1 ครั้งนะครับ ต่อ1 map นะครับ ลองทำดูนะครับผม ได้รับกรอบนะครับ เป็นกรอบรูปนะครับ